ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Equipment นะครับตอนนี้ผมอยู่กับ Cooker Hood นะครับสินค้าแบรนด์ Turbo ของบริษัท Smile Equipment นะครับสินค้าตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับความลึกของตัว hood ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนแล้วก็หน้ากว้างจะอยู่ที่เมตรยี่สิบโครงของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นรูปของตัวพีระมิดนะครับแล้วก็กำลังดูดของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับกำลังมอเตอร์อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ วัตต์กำลังไฟฟ้าที่ใช้ก็คือ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ปรับแรงลมได้ทั้งหมด สาม ระดับนะครับตัวพัดลมแล้วก็ควบคุมด้วยปุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีแผ่นกรองน้ำมันสแตนเลสสตีลนะครับหรือเขาเรียกว่าตัว Baffle Filter นะครับก็มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแผ่นกรอง น้ำมันนะครับเป็นแผ่นฟิลเตอร์สแตนเลสสตีลนะครับ อาการใช้งานก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นตัว U นะครับมีทั้งหมดให้ ห้า แผ่นด้วยกันนะครับนี่สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ด้านในนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นกรองกลิ่นนะครับก็จะมีเม็ดที่เป็นเม็ดคาร์บอนสีดำๆนะครับอยู่ด้านในตัว แผ่นกรองตัวนี้ตะแกรงที่อยู่ข้างในนะครับตรงนี้สามารถถอดความสะอาดได้นะครับคือ ไม่ต้องใช้ไขควงนะครับใช้มือหมุนตัวนี้นี่ฮะก็สามารถถอดออกมาได้เลยเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูถอดน็อต แบบนี้ออกมาครบทั้งสี่ตัวแล้วนะครับก็แผ่นตัวนี้ก็สามารถดึงออกมาได้เลยแบบนี้ นี่ฮะจับดึงออกมา นี่พอถอดออกมาก็จะพบกับตัวที่เป็นตัวมอเตอร์นะครับตัวนี้ มอเตอร์ตัวนี้ใช้กำลังไฟอยู่ที่สองร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ถือว่าให้พลังแรงดูดที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ฮะนี่ฮะนี่มันจะมีเสียง ที่เป็นเม็ดคาร์บอนอยู่ข้างในตัวนี้มันจะช่วยซับกลิ่นนะครับ ซับกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นออกไปด้านนอกนะครับ ถือว่าผมไม่รู้ว่า hood ในตลาดเจ้าอื่นเขามีมาให้หรือเปล่านะแต่ว่า hood ของบริษัทสมายแบรนด์ Turbo นี้มี เม็ดคาร์บอนที่อยู่ในตัวแผ่นกรองให้ด้วยนะครับเพื่อซับกลิ่น ถือว่าดีมากนะครับ แผ่นกรองตัวนี้มีถึงห้าชั้นด้วยกันนะครับตัวนี้มีใยสำหรับการกรองกลิ่นแล้วก็ ซับกลิ่นที่อยู่ข้างในแล้วก็มีเม็ดคาร์บอนช่วยด้วยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับตัวนี้มีถึงห้าชั้นด้วยกันอยู่ในนี้ถือว่าดีนะครับตัวนี้ พอลูกค้าถอดมานะครับแล้วก็ทำความสะอาดอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ สามารถใส่กลับได้เลย ลักษณะก็คือจะดูมันจะมีอยู่สามมุมที่เป็นแบบนี้ นะครับ ให้เอาด้านนี้ขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็ด้านที่ไม่ไม่มี black guard เนี่ยอยู่ด้านล่าง นะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้ จะมีช่องหัวน็อตอยู่ตรงนี้ฮะ แค่หมุนเข้าไป นี่แบบนี้เราจะใส่แบบนี้ทั้งหมดสี่ตัวครับมีฝั่งนี้แล้วก็ข้างบนแล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเราจะมีทั้งหมดสี่ตัวส่วนแผ่นฟิลเตอร์นะครับลักษณะการใส่คือจะมีนี่ฮะจะมีกิ๊บอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่เราก็ใส่ไปตรงช่องแบบนี้นะฮะ นี่แต่แบบนี้แล้วก็กดอันนี้ลงนิดหนึ่งแล้วก็ดันเข้าไปนี่มันก็จะล็อกอยู่แบบนี้เลยนะฮะทำเหมือนกันเลยนะครับทุกแผ่น อะไหล่นะครับสินค้าที่จะแถมไปกับตัว hood ตัวนี้ครับก็จะมีตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวฟิลเตอร์ดักแมลงอยู่นอกเพื่อไม่ให้มีแมลงหรือมีอะไรเนี่ยเข้าไปในช่องของตัว hood นะฮะตัวนี้ก็จะติดหลังจากที่เราติดท่อตัวนี้เข้าไปนะฮะก็คือตัวนี้สวมเข้ากับตัว hood ที่ด้านหลังปุ๊บแล้วก็ท่อตัวนี้ก็จะถูกดึงออกไปสู่ด้านนอกแล้วก็มีตัวนี้สวมอีกทีคืออยู่ด้านนอกแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็จะมีตัว ที่เป็นหลังคากันสาด กันน้ำเข้าได้ด้วยนะครับก็จะมีตัวนี้แถมไปให้แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสายรัดแบบนี้แถมไปให้ด้วย นะครับแล้วก็มีตัวขายึด ติดกับผนังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์ก็คือพวก น็อตหรือตัวพูฟต่างๆนะครับติดไปให้แล้วก็ตัวฉากด้วยนะครับอันนี้เราแถมไปให้เลยพร้อมกับตัว hood นะครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ hood ตัวนี้บริษัทสมายรับประกันให้มอเตอร์ทั้งหมดสามปีนะครับ